สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่คันหนึ่งเนาะอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เจอทางแบบนี้แหละ มันไม่ได้แอ่งมันไม่ได้สูงมากนะครับ คือเบรกไม่เบรกไม่พอนะ เปิดไฟฉุกเฉิน เปิดทำไมก่อน ตรงนี้มันไม่ควรที่จะเปิดนะครับ เราก็พูดกันตรงนี้เลยว่าถ้าทำกลางสายฝนนะ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ 90 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตาม GPS นะ ไม่ใช่ตามมาตรวัดนะครับ ตามมาตรวัดก็อยู่ประมาณนี้นะครับนู่นหาตาม GPS ผมจะอยู่ที่ 96 นะครับ ผมก็อธิบายให้ฟังหลายรอบแล้วว่า Revo เนี่ย มันเพี้ยนอยู่ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็คือมันจะเพี้ยนสูงไปเรื่อยๆนะครับ ตามความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ ก็อธิบายไปแล้วเนาะทีนี้ในเรื่องของวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องยางหน่อยนะครับ ยางที่ผมใช้ก็คือโยโกฮาม่าตัวนี้จะ 60,000 โลแล้วแหละนะครับ จะ 60,000 โลแล้วแหละแต่ก็ตัวนี้ก็คือยาง all terrain ตัวนี้ผมใส่ลมหน้า 37.5 แล้วก็ใส่ลมหลังอีก 39.5 ถือว่าใส่แข็งโป้งเลยแหละ แข็งโป้งสำหรับหลาย ๆ ขั้น แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความเขาเรียกว่าอัตราเร่งที่ดีขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นนะครับ ก็ลองลองดูแล้วมันวิ่งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเกาะถนนผมว่ามันก็พอดีแล้วแหละรถเพราะว่ายางพวกนี้ห้ามเกิน 50 ตีไปว่าสัก 50 ปอนด์แล้วกัน อย่าไปเกินนั้นนะครับ แล้วแต่คนเติมนะ แต่สำหรับผมนะ ผมใช้โยโกฮาม่าตัวนี้ดอกมันยังเต็มอยู่นะ 4-5 หมื่นโล 50,000 กว่ามันยังดอกมันยังเต็มอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ Geolanda G94 อยู่นะครับ ก็ยังใช้อยู่ อัตราเร่งก็ดีขึ้นนะครับ การเกาะถนนการอะไรอย่างเงี้ยผมว่า 50,000 60,000 โลนี่ผมถ้ายังให้ผมใช้นะ ผมยังใช้โยโกฮาม่าอยู่นะบางคนบอกบิดโตน ไม่รู้นะประสบการณ์ของผม ผมไม่ได้ใช้บิดโตน ก็คือที่ผมก็จะพูดหลาย ๆ คลิปว่าที่ผมเลือกโยโกฮาม่าเพราะว่าหนึ่งผมไปขับแท็กซี่ไงขับแท็กซี่แล้วก็ยางเส้นนั้นทั้งสี่เส้นก็ใส่โยโกฮาม่ามา แล้วมีอยู่ยูเทิร์นหนึ่งผมจะชอบยูเทิร์นแล้วก็แบบว่า คือเราก็ใส่แบบเต็มเต็ม max เลย ปรากฏว่าโยโกฮาม่าไม่มีหน้าแถผมก็เลยอ้าวงั้นก็ รู้สึกว่าผม ก็เลยเอางั้นตัดใจเอาโยโกฮาม่าละกัน ยี่ห้ออื่นเราเป็นยี่ห้อติดรถของอันนี้แหละแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากใช้ A015 หรือ A016 นี่แหละอยู่ประมาณนี้016นะของโยโกฮาม่าเหมือนกันเป็น AT เหมือนกันเลยนะครับยาง AT ก็เป็นยางที่ มันลุยได้ทุกสภาพถนนแหละแต่เขาบอกว่ามันจะมียางที่ดีกว่านั้นนะผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น PT มั้ง PT ผมใครที่มีข้อมูลนะบอกผมหน่อย นะครับตอนนี้ผมขับท่ามกลางสายฝนนะมันก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ลงเลนซ้าย คือถ้าซ้ายถนนมันดีใครเขาก็ลงกันทั้งนั้น นะครับแต่ต่างจังหวัดก็อย่าไปคิดอะไรมาก นะครับผมพูดจริงๆนะอย่าคิดอะไรมาก เลนขวาเลนซ้ายมีค่าเท่ากัน แต่บางคนก็บอกว่าเผื่อแซงว่าเผื่อแซงก็เผื่อ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันไม่มีใครมันจะมาแซงใครหรอกครับแซงกันยาก พอสมควรนะครับ ก็พูดกันตรงนี้เลยว่าแซงกันยากมากเพราะว่า ฝนมันตกด้วยอะไรด้วย นะครับ แล้วก็ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ ด้วยความปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณ FC คนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เป็นห่วงนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการขับรถหน้าฝนเนี่ย ช่วงนี้นะครับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือหนึ่งนะ ยางปัดน้ำฝนที่ต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับสำหรับการขับรถหน้าฝนนะครับการขับรถหน้าฝนก็ควรจะเปลี่ยน ยางปัดน้ำฝนนะครับไหนดูไม่ตบลงอีกเอามันเต็มที่ นะครับ รถผมสงสัยตั้งไฟรถผมเป็นคนตั้งไฟสูงอยู่แล้วเพราะว่าช่วย ก็เรียกว่า มันสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องตั้งสูงไว้ นะครับ การขับรถหน้าฝนนี่ก็ควรใช้ความเร็วที่เหมาะสม นะครับตามจริงผมก็รีวิวไปหลายๆคลิปไว้แหละว่า ขับรถกระบะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ รีวิวหลายๆคลิปก็เลยบอกว่าเอาทุกๆคลิปมาพูดรวมๆกัน นะครับ เนี่ยดูนะครับว่า เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ถือว่าฝนตกพอสมควร นะครับทั้งเส้นทางเลยแหละว่าตามนั้นเลย นะครับก็ ขับไปเรื่อยๆ นะครับอย่างน้อยให้อย่าให้เจอแอ่งน้ำ แล้วเราลูดไปเลยนะถ้าลูดไปอย่างนั้นนะยังไงก็ยางยี่ห้อไหนก็เอาไม่อยู่รถรุ่นไหนก็เอาไม่อยู่ครับต่อให้คนมีระบบการทรงตัวที่ดีขนาดไหนก็เอาไม่อยู่ นะครับ พูดเลย นะ ตอนนี้ผมเองผมก็มั่นใจ ในระดับหนึ่งทั้งที่รถผมไม่มี VSC นะคันนี้ไม่มี VSC นะครับ ขับด้วยความเร็วที่คงที่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดหรือ94กิโลเมตรต่อชั่วโมงตาม GPS ซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็เอาความเร็วณเวลานั้นนะมาใช้ นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะฮะขับไปเรื่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆนี่แหละไป ตามที่เราควบคุมรถได้ นะครับไม่ต้องรีบตรงไหนที่มีแอ่งไหนนะครับในหน้าฝนเนี่ยถ้ามันมีแอ่งน้ำก็หลบมันสักนิดนึงไหมครับไม่ใช่มันลุยสาด ล่อทนะล่อกลางแอ่งเลยบางครั้งก็เสยนะครับ ไอ้พวกกลางแอ่งนี่แหละเสยกันมาเยอะแล้ว นะก็ ฝาก FC ด้วยนะครับสำหรับการขับรถหน้าฝน นะครับอะไรที่ เราคิดว่าเราเคยพูดกันแล้วก็คงจะไม่รีวิวซ้ำนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแอ่งบางๆอย่างเงี้ยขับได้นะไม่มีปัญหา แล้วถามว่าขับรถมันล่อนขับกระบะมันล่อนขับโตต้ามันล่อนผมก็ขับมาตั้งนานไม่เห็นมันจะล่อน ใช้ความเร็วสูงด้วยจะบอกให้และอย่างหนึ่งผมเติมลมเยอะพอสมควร ไม่ได้เติมเหมือน30 30เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาที่ไหน32เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาที่ไหนผมไม่ใช่ ผมเติมหนักกว่านั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราขับรถเราสายตามันต้องไวนิดนึงนะครับดูตามหนทางว่าหนทางเป็นยังไงนะครับมีแอ่งน้ำไหมถ้ามีแอ่งน้ำพอหลบได้ไหมถ้าหลบไม่ได้ก็ลุย แต่ถ้าหลบได้ก็ หลบได้ก็หลบนะครับแต่เวลาหลบแต่ละทีก็ต้องระมัดระวัง นะครับระมัดระวัง เพื่อนร่วมทางด้วยนะฮะนี่นะครับวันนี้ผมเข้าสู่ตัวเมืองบุรีรัมย์เวลา 3 ทุ่มนะครับกำลังจะเข้ากรุงเทพ ตอนนี้ก็ฝนตกครับบ้านเราฝนตกเนาะ บรรยากาศฝนตกนี่ถ้าเป็นอย่างสมัยแต่ก่อนเนี่ย นะครับหม้อแบตมาแล้วเนาะหม้อแบตใส่หัวนะ แล้วเราก็ไปหากบหาเขียดกัน นะครับผมก็ยังทันอยู่นะไอ้ยุคนั้นนะครับบ้านผมมันไม่มีไอ้หม้อแบตนะครับไม่มีไฟหม้อแบต ก็ไม่กล้าซื้อเนาะที่บ้านไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวซื้อมาแล้วเสี่ยง นะครับนั่นคือความเป็นสมัยเด็กแต่ทุกวันนี้ก็เฉยๆแล้วกับไอ้พวกแบบนั้นนะครับก็จะมีโอ้เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะครับไอ้พวกไฟแบบนั้นน่ะ นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยครับหลบได้ก็หลบนะฮะหลบได้ก็หลบนี่อย่างนี้มันเป็นแอ่งนะครับหาที่ที่มันไม่ใช่แอ่ง เนี่ยด้านขอบนะครับเห็นด้านขอบไหมครับ นั่นแหละครับถ้าเป็นแอ่งเนี่ยคุณอย่าไปลุยโดยเด็ดขาดนั้นหลุดนะครับ พยายามหลบแอ่งนิดนึงตรงไหนที่มันเป็นแอ่งก็หลบหลบหน่อยนะครับหลบหลบมันบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสม ในการทำให้รถนั้นก็สามารถควบคุมได้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้มากกว่าผมเยอะ นะครับผมก็อาศัยแบบบอกประสบการณ์นี่แหละนะครับบางคนก็คิดว่า ถ้ามองว่าช่องผม มันไร้สาระเกินก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าใครมองว่ามันเป็นสาระก็ลองมานั่งฟังดูดีๆผมจะพยายามพูดในสิ่งที่ผมประสบพบเจอถึงแม้ว่าผมจะมีรถคันนี้ที่เป็นชื่อนะเป็นชื่อตัวเอง เป็นคันแรกก็จริง แต่นอกนั้นผมถามว่าผมขับมาหลายรุ่นเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่า เราเพิ่งขับรุ่นเดียวแล้วเราจะพอที่จะรู้ว่ารุ่นไหนเป็นอะไรยังไง นะครับ แล้วก็พยายามอธิบายให้ฟัง นะ เหลืออะไรอีกอ่ะโอ้ อยากสิ่งที่ผมอยากรอมานานก็คือ รุ่นอื่นๆนะรุ่นอื่นๆ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็คงจะ พูดคุยกันนะครับ เนี่ยเริ่มออกเดินทางในง่วงละไม่ไหวนะครับไม่เคย เป็นแบบนี้เลยนะเพราะว่า เมื่อคืนก็มัวแต่ไปดูหมอลำซิ่งอยู่ <laughs> นะครับก็เลยกล่าวว่าวันนี้กะชิวๆสักหน่อยก็ไม่ได้พักผ่อนเลย นะครับอยู่บ้านไม่เคยได้นอนหรอกครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่ถ้ากรณีแบบนี้ถ้าขึ้นฝ้าทำไงอ่ะ อันนี้ผมขอพูดรวมๆก่อนแล้วกันนะเวลาขับรถหน้าฝน แล้วควรจะทำยังไงบ้างก็จะพูดเลยนะอย่างกระจกขึ้นฝ้าเนี่ยควรทำยังไงคุณควรจะเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำหรืออะไรยังไง ก็เอาอย่างนั้นก็ได้ครับคุณจะเปิดแอร์ให้ฉ่ำเลยก็ได้หรือคุณจะเปิด ไล่ฝ้าแต่ในไล่ฝ้าผมไม่แนะนำนะ ระหว่างที่คุณขับรถเจอฝนอย่างเงี้ยผมควรให้คุณแบบเปิดแอร์ให้มันสม่ำเสมอให้มันความเย็นมันคงที่นะครับมันจะทำให้ลดเรื่องของ ฝ้าที่เกิดบนกระจกได้นะครับ แต่ก่อนผมเคยซื้อใบปัดน้ำฝนครั้งแรกนะเอาพูดจริงๆนะผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังซื้อใบปัดน้ำฝนครั้งแรกแล้วทำไมฝ้ามันขึ้นกระจกจังมันปัดไม่สะอาดหรอหรืออะไรเงี้ยผมก็ด่าร้านสิครับตอนแรกด้วยความที่ไม่รู้จริงๆบางเรื่องก่อนที่ผมจะไม่รู้ผมก็เสี่ยงดวงมาเยอะนะครับก็ทะเลาะกับเขาไปทั่วแหละตอนแรกอ่ะคือทำไมก็บอกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นฝ้าพอเวลาเราใช้รถไปนานๆอ๋อเข้าใจแล้ว ฝ้าก็ช่างมันเถอะขอให้แต่มันมองเห็น พอเราเริ่มใช้รถเราเริ่มชินเราเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียนรู้ด้วยตัวของมันเองนะครับในเรื่องของแบบนี้เราไม่ต้องไปให้ใครสอนนะครับบางอย่างให้คนอื่นสอนไม่ได้หรอกครับเราต้องสอนตัวเอง นะครับเรื่องไหนที่ คลิปนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับแต่วันนี้ผมก็มาทดลองมาขับให้เห็นแล้วนะครับว่า หน้าฝนในโตโยต้ามันก็ไม่ได้สบาย ผมก็ขับมาตั้งนานแล้วแหละหลายคนก็ไม่หรอกมันมี FC คอมเมนต์มาด้วย นะครับบางคนเขาคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ย ขับรถหน้าฝนโตโยต้าเป็นยี่ห้อแรกที่ว่าลงข้างทางบ่อยที่สุดไม่เห็นผมขับมาตั้งนานและหลายคันแล้วเขาก็ไม่เห็นลงข้างทางกัน นะครับ ก็ การขับรถหน้าฝนเดี๋ยวสรุปแบบนี้นะครับ1พยายามตรวจเช็คสภาพรถของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นยางลมยางต่างๆใบปัดน้ำฝนนะครับก็ ลองเช็คสภาพกันดูแล้วกันเนาะอะไรที่ พอปรับเปลี่ยนได้พอ ตรวจสอบได้ก็ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะให้ไปหาช่างนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็ช่างอะไรก็ช่างอย่างเดียวแล้วก็ทีนี้ช่างก็จะบอกว่าหัวมันเหอะ นะครับก็ขอ พูดกันตรงนี้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ